สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในคลิปสรุปล่างทั้งช่องนะคะในคลิปเดียวกันจะประกอบไปด้วย7สูตรเด่นล่างนะคะเลขวิ่ง ล่างนะคะที่แอดมินเอามาจับเป็นชุดสรุปนะคะจาก7สูตรเด่นล่างนะรอบนี้โชคดีอย่างหนึ่งนะคะตรงที่ว่าแอดมินค้น จับไปจับมานะคะเจอชุดที่ชนกันได้เลข3ตัวเน้นหลัก10ชนกันได้เลข3ตัวเน้นหลักหน่วยนะแล้วตัวเลขเขาไม่ชนกันนะแล้วก็มาตัววิ่งด้วยนะคะถ้าเขาไม่หลุดนะอยู่ใน9ชุดนี้แน่นอนนะคะแล้วทำให้เจาะเม็ดเดียวได้ด้วย เม็ดเดียวเนี่ยบอกว่าฟลุกนะถ้าหลัก10ล่างเข้าถ้าหลักหน่วยล่างเข้าและถ้าเลขดับเอาอยู่เหลือเม็ดเดียววัดใจกันมาแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อมินขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย FC ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวพรุ่งนี้มีลาวด้วยมีไทยด้วยสรุปทั้งไทยทั้งลาวเลยพรุ่งนี้นะคะ เข้ามาติดตามได้ที่ไลน์นี้นะคะตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะไว้ดูแนวทางข้อมูลนะแล้วก็ FC ท่านใดนะคะอยากจะสนับสนุนช่องนะมี plan จะสั่งสินค้าจากแอป Shopee นะคะสามารถกดตะกร้าสินค้าที่แอดมินปักไว้ได้เลยนะคะถามว่ากดยังไงนะคะกดที่หน้าจอตอนนี้เลยพอกดปุ๊บมันจะขึ้นเป็นตะกร้าเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วพอกดเข้าไปที่ตะกร้านะมันจะมีรายการสินค้าที่แอดมินปักไว้ให้นะคะจะมีเม็ดฟูวิตามินรวมนะคะบิล็อกก้ามีปากกาตาม้านะคะ มีไฮไลท์นะคะที่แอดมินใช้นะ highlighter นะคะที่ใช้อยู่นะคะก็สามารถเข้าไป เลือกนะคะดูได้เลยนะคะชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นหรือจะสั่งสินค้าตัวอื่นนะคะใน Shopee ก็เข้าผ่านตัวนี้ได้นะคะแอดมินก็จะได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ support กันทุกช่องทางมาเรามาดูสรุปรัฐบาลไทยล่างกันดีกว่านะจาก7สูตรเด่นล่างนะคะบอกก่อนว่าตรงนี้จากสูตรล้วนๆเลยนะ ถ้าเข้าก็ยินดีด้วยถ้าไม่เข้าก็ขออภัยนะคะมาจากสูตรล้วนๆเลยรอบนี้ไม่ยาก7สูตรเด่นล่างนะคะชนกันเยอะที่สุดคือเลข8มาที่6สูตรนะคะรองลงมาคือชนกัน4สูตรที่0679ชนกัน3สูตรที่1กับ2ชนกัน2สูตรที่3กับ5แล้วก็น้อยที่สุดคือเลข4นะคะ สรุปทั้งช่องนะ ดับทุกหลักคือเลข4และเลข6นะคะดับหลัก10เลข6ดับหลักหน่วยเลข6อันนี้ปักหลักล่างนะคะ หลัก10ล่างปักหลัก10ล่างนะคือ2 3 4 7 8นะคะ ปักหลักหน่วยล่าง0 2 6 7 9ชุดนี้งวดที่แล้วเข้า3 7ตรงตัวเน้นนะคะเพราะว่าเลขดับเขาดับเอาอยู่ในงวดที่แล้วแล้วก็ปักหลักมานะ แล้วก็อันนี้นะคะเพิ่มเติมอันนี้จะเป็น เลขเด่นล่างนะคะจากการวิเคราะห์7สูตรเด่นล่างแล้วจับชุดชนกัน สูตร2ชน4อันนี้แอดมินแชร์ไปแล้วเน้นหลักหน่วยได้016นะคะแล้วก็ใน016เนี่ย แอดมินไปนำไปชนกับอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นสรุปล่างนะคะสรุปล่าง3สูตรวิ่งล่าง3สูตรเน้นหลักหน่วยที่แอดมิน เพิ่งลงไปก่อนหน้านี้นะคะเขาจะชนกันที่0กับ1นะถ้าทุกคนจำได้นะคะแล้วก็อันนี้วิเคราะห์เพิ่มเติมคือสูตร3ชน5นะคะ เขาจะมาสมมุติว่า10งวดเข้ามาหลัก10 9งวดอีกงวดหนึ่งมาหลักหน่วย นะถ้าเขาไม่หลุดนะคะ ถ้าไม่หลุดนะคะรอบนี้ชนกันที่2 7 8ไม่ติดดับเลยทั้ง2ทั้ง7ทั้ง8โอเคเนาะ จะเป็นชุดหลักในการสรุปทั้งช่องครั้งนี้นะคะดังนั้นถ้าจับชุดชนกันจะเหลือ 2 0 2 1 2 6 7 0 7 1 7 6 และ 8 0 8 1 8 6 นะคะ จะได้เป็นชุดนี้เลย9ชุดตรง เด่น ไว้ก่อนนะทีเนี้ย9ชุดมันก็ยังเยอะอยู่นะคะ เรามาตัดมาเน้นตัวไหนล่ะ หลักหน่วย0กับ1นะคะหลักหน่วย0กับ1ไม่ติดดับ6ติดดับ ดังนั้นนะคะถ้าตัดเน้นเหลือ0กับ1แล้วถ้าไปชนกับสูตรหลักหน่วยสูตรหลักหน่วยจะชนกันที่0กับ6เห็นไหมคะ0 1 6ชนกันที่0กับ6แต่6ติดดับถ้าใครชอบ6ติด6ไว้หลักหน่วยนะคะแต่6ของแอดมินติดดับแอดมินก็จะติดไว้เป็นตัวรองนะ ทำให้แต่ในนี้มันไม่มี1ในหลักหน่วยเห็นไหมคะทำให้เราเน้นที่สุดคือเลข0นะมาหลักหน่วยนะคะ0มาหลักหน่วยทำให้เน้นได้มากที่สุด โอเคเนาะ ดังนั้นนะคะถ้าสูตรแอดมินเข้าหลัก10 2 7 8พอดีเขาไปชนกับ2 3 4 7 8ชนกันที่2 3 7 8ชนกันที่2 7 8อีก นะ อุ้ย เขาไปชนกันที่278นะคะชนทุกตัวเลยก็เลยเน้นที่2070และ80โอเคเนาะเน้นที่2070และ80นะคะหลักหน่วยเน้นที่0ไม่ติดดับแล้วก็ชนที่หลักหน่วยล่าง นะเด่นที่สุดคือหลักหน่วยเลข0นะคะคือ207080อันเนี้ย6จะมากรณีที่เลขดับแอดมินหลุดนะคะก็จะเป็น267686นะส่วน1ถ้า1จะมานะคะกรณีที่หลักหน่วยล่างแอดมินหลุดก็จะมาที่เลข1โอเคเนาะแต่ถ้าเข้าหมดเลยนะคะ2070และ80จบโอเค ต่อนะคะแค่นี้ เด่นที่สุดนิดนึง ในการที่แอดมินวิเคราะห์นะคะเลขเด่นหลัก10ล่างทุกครั้งเลยที่เขาคำนวณได้2 3 4 7 8เขาจะมาแค่2เลขคือเลข2และเลข3นะซึ่งนะคะก่อนหน้านี้มันก็ชอบ3ตลอดเลยแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์จากสูตรนะคะสูตรนี้3ชน5ไม่มี3เขาไม่มี3ทำให้แอดมินสามารถตัดเม็ดเดียวได้ จากตรงนี้ที่บอกว่า2กับ3นะ ถ้าคำนวณได้เลข5ตัวนี้เขาจะมาที่2กับ3ทุกงวดเลยทำให้เราสามารถตัดเม็ดเดียวได้ที่เลข20ตัวเดียวนะคะ นี่คือที่มาที่ไปของเม็ดเดียวนะในรอบนี้มัน ถ้าวิเคราะห์จากสูตรเลยคือมันง่ายมากๆนะคะมันตัดได้เหลือตัวนี้ถ้าเลขดับเข้า ถ้าปักหลักเข้า ถ้า4สูตรนี้เข้านะคะ เอาง่ายๆว่าถ้าแบบ Mission Impossible นะคะคือ20ตัวเดียวจบโอเคเนาะแต่ก็จะมีนะคะก่อนหน้านี้แอดมินได้วิเคราะห์ไปนะคะที่เน้นหลักๆนะ ก็คือเลข3นะคะก็จะมี30 31แล้วก็36นะแล้วก็เลข4นะคะ40 41 46นะคะมาจากสูตรทำเงินนะที่ให้ติด1ติด3ติด4ไว้นะคะ ก็จะเป็นชุดรอง แล้วก็นะคะอันนี้จะมาจากการวิเคราะห์ต้นงวดก็คือสถิตินะคะที่แอดมินให้เม็ดเดียวไปนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ชุดนี้แอดมินน่าจะให้ตอนไลฟ์นะคะคนที่อยู่ตอนไลฟ์นี่เฉพาะ VIP วิเคราะห์ต้นงวดนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ x 3 5 3เม็ดเดียวนะนี่เป็นชุดวิเคราะห์ต้นงวดนะ แต่ว่าในนี้ก็คือ3เขามาที่หลัก10นะคะ ดังนั้นมันไม่ชนกันแอดมินก็เลยติดไว้นะคะถ้ามาตามสถิตินะก็จะเป็น53นะคะก็เลยนะในกลุ่มนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะถ้าอยากจะวัดใจ20จบอันนี้แบบมาแบบ Mission Impossible เลยนะคือวิเคราะห์จากสูตรทั้งหมดนะ4สูตรนี้เข้าปักหลัก10หน่วยเข้าเลขดับเข้า 20 ตัวเดียว จบนะคะอ่ะ ตามนี้นะใครชอบตัวไหนอย่างไรคิดว่าตัวไหนจะมาอย่างไรลองคอมเมนต์กันดูนะ แคปไว้นะคะ543210ใครอยู่ในไลน์นะคะส่งให้แล้วในไลน์ สถิติไทยนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภนะคะลอยกันทั่วหน้าในวันพรุ่งนี้1 ธันวาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปใครปวดหัวนะคะดูคลิปแล้วปวดหัวนะนี่แอดมินชอบตัวนี้นะคะวิตามินบำรุงสมองนะมีวิตามิน B นะคะช่วยในการบำรุงสมองนะเบอร์ร็อกก้านะใครกินตัวนี้อยู่นะคะใครกินตัวนี้อยู่เนี่ย คอมเมนต์นะ บอกกันหน่อยนะคะอันนี้นะคะใครสนใจเบอร์ล็อกก้านะคะบำรุงสมองแล้วก็ช่วยให้ร่างกายเนี่ย fresh นะคะเวลาที่เรานอนดึกนะสามารถกดตะกร้าได้นะคะตรงคลิปนะ แอดมินทำ mission กับทาง Shopee อยู่นะคะนี่นะรูปแบบของเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ นี่นะคะอย่างนี้นะเราก็ใส่ไปเลยนะแบบนี้นะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ขายของนิดนึงนะคะขายของนิดนึงทำ mission หน่อย นี่นะคะแบบนี้ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะเขาก็จะเป็นเม็ดฟูนะแตกตัวแบบนี้นะคะ นี่ดู เห็นไหมแอดมินทานเองนะคะเนี่ยเหลือเม็ดสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ฟอยล์แล้วก็ใส่กลับไปใส่ตู้เย็นนะคะตัวนี้กินดีมากๆเลย ช่วงไหนที่แอดมินทำคลิปดึกนะคะทำสรุปแบบยกตัวอย่างเช่นทำสรุปไทยวันสุดท้ายนะคะนอนดึกบางทีไม่ได้นอนนะก็จะกินตัวนี้นะคะช่วยให้แบบสมองเรา fresh ขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะเห็นไหมมันเป็นเม็ดฟูอย่างนี้กินง่ายเป็นรสส้มนะคะอันนี้คือ แนะนำนะ แนะนำเลยนะคะเป็นวิตามินรวมนะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะมีวิตามินซี เน้นที่วิตามินซีนะคะวิตามินบีรวมนะ แมกนีเซียมแคลเซียมสังกะสีช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ อ่ะใครสนใจนะคะกดที่ตะกร้าได้เลยนะตะกร้ากดที่ตัวคลิปนะคะแล้วก็ ดูได้เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะดีมากๆนะบอกต่อ แล้วทีนี้เราก็ยกดื่มได้เลยนะคะ รอ ทางที่ดีนะคะรอให้ฟองมันหมดก่อนเนาะ ยังไงใครอยากจะสนับสนุนแอดมินนี่นะคะช่องสอนคำนวณก็เข้าไปหากันได้นะคะอันนี้ดีจริงๆใช้เองใช้จริงบอกต่อช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น